500นะครับ นี่ครับ500นะครับนี่ ส่วนมากเหรียญก็จะเป็นเหมือนพิมพ์ย้อนยุคนะครับ เงินนิยม ไม่ลงยาพิมพ์กลาง800นะครับ นี่พิมพ์ขนาดกลางนะครับแล้วก็มีเงินนิยมไม่ลงยา1,400นะครับ นี่ครับ เงินพัดยศไม่ลงยาพิมพ์ใหญ่1,400นะครับ แล้วก็มี เงินพัดยศไม่ลงยาพิมพ์เล็ก500นะครับ สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่เครื่องประดับเงินแท้สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆพร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดังสามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064-906-0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณเพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่มคิดถึงแบทเทิลไทยน้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมอยู่ที่ วัดท่ากระบือนะครับ อยู่ที่ตำบลบางยางอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ วันนี้พา มาชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ก่อนจะไปชมวัตถุมงคล เราเข้าไปกราบ รูปเหมือน หลวงพ่อรุ่งก่อนนะครับ เคยพาเพื่อนๆมาบ่อยเหมือนกันนะครับ แต่ก็ต้องมาอีกเพราะว่า วัตถุมงคลใหม่ๆ ก็จะมีนะครับ นี่ครับ เป็นรูปเหมือน พระไพโรจน์ วุฒาจารย์หรือหลวงพ่อรุ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปเหรียญของท่านนะครับ เป็นอดีตเกจิชื่อดังนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปกราบรูปเหมือนองค์ใหญ่ของท่านก่อนนะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะมีคาถาหลวงพ่อรุ่งนะครับ บอกว่าตั้งนะโม3จบ แล้วก็ นะโมพุทธายะมะอาอุ อิสวาสุพุทธสังมินะครับ เป็นรูปเหมือนของท่านนะครับ คนที่มาขอพรท่านก็ นำไก่นะครับนำไก่มา แก้บนนะครับ หลังจากผมพาเพื่อนๆกราบ รูปเหมือนหลวงพ่อรุ่งแล้วนะครับก็จะพาไปชมวัตถุมงคลนะครับอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านในก็มีอีกที่นะครับ แต่ถ้าตรงนี้เปิด ผมก็จะไม่ได้พาไปดูด้านในนะครับเพราะมันจะเหมือนกัน บางครั้งผมมาตรงนี้ด้านหน้าก็จะไม่เปิดนะครับ นี่ครับ ห้อง วัตถุมงคลวัดท่ากระบือนะครับ ไม่รู้จะเปิดหรือเปล่า ด้านในก็มีอีกที่หนึ่ง นี่ครับมาดู ผ้ายันนะครับผ้ายัน ผืนละ60นะครับ จะมี เป็นหนุมานนะครับ แล้วก็มีนางกวัก แล้วก็ผ้ายันหลวงพ่อรุ่งนี้ 1,000 นะครับ ใหญ่นี้ 2,000 นะ รูปถ่ายย้อนยุคนี้100นะครับ รูปถ่ายย้อนยุค ทองแดงหน้าเงิน 1,000 นะครับทองแดงหน้าเงิน และมีทองแดง300นะครับ แล้วก็มีเงินลงยารุ่นยกช่อฟ้านี่ 2,900 นะครับนี่รุ่นนี้ นี่อ๋อนี่ เงินลงยา 2,900 นะครับ แล้วก็มีรอยองค์เงิน 1,200 นะครับ น่าจะตัวนี้นะ มี 1,200 แล้วก็มีรอยองค์ทองแดงนี่300นะครับ ที่ห้อยหน้ารถก็มีนะครับ แต่ไม่ได้ติดราคานะครับแล้วก็มีที่ ตั้งหน้ารถนะครับมีทั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะครับ แล้วมีตะกรุด9ดอก 1,500 นะครับ ตะกรุดเดียวนี้200นะครับ โทนทองแดงหลวงพ่อนี้ 1,000 นะครับ แล้วก็9ดอกหลวงปู่นี้ 1,500 นะครับ มีผ้ายันบรรจุหัวใจเล็ก150ผ้ายันบรรจุหัวใจใหญ่300นะครับแล้วก็ผ้ายัน 1,000 นะครับ มีเงินลงยา พิมพ์ใหญ่ 1,700 นะครับนี่ เนื้อเงินลงยา แล้วก็มีพัดยศลงยาพิมพ์เล็ก700นะครับ พิมพ์เล็กคือตัวนี้นะครับนี่700เล็กๆนะครับ แต่ถ้าใหญ่นี่ 1,700 นี่ 1,700 คือตัวนี้ แล้วก็พัดยศลงยาพิมพ์ใหญ่นี่ 1,700 แล้วก็เงินนิยมลงยาพิมพ์เล็ก700นะครับ แล้วก็เงินนิยมลงยาพิมพ์กลาง 1,100 นะครับ แล้วก็มีเงินนิยมลงยาพิมพ์ใหญ่ 1,700 นะครับ แหวนเงินลงยาวงละ 2,000 นะครับ แล้วก็เป็นหลังพระไม่ลงยาพิมพ์ใหญ่ 1,400 นะครับ เงินนิยมไม่ลงยาพิมพ์เล็ก500นะครับ นี่ครับ500นะครับนี่ ส่วนมากเหรียญก็จะเป็นเหมือนพิมพ์ย้อนยุคนะครับ เงินนิยม ไม่ ลงยาพิมพ์กลาง800นะครับ มีพิมพ์ขนาดกลางนะครับแล้วก็มีเงินนิยมไม่ลงยา 1,400 นะครับ นี่ครับ เงินพัดยศไม่ลงยาพิมพ์ใหญ่ 1,400 นะครับ แล้วก็มี เงินพัดยศไม่ลงยาพิมพ์เล็ก500นะครับ ก็จะมีล็อกเก็ตหลวงพ่อรุ่งนะครับใหญ่300เล็กนี่200นะครับ นี่ล็อกเก็ตมีแบบเล็กๆแล้วก็แบบ ใหญ่นะครับ แล้วก็มีทองแดงหลังพระ300นะครับ แล้วก็มีทองแดงนิยมนะครับเล็ก100นะครับ มีทองแดงนิยม200นะครับ นี้100นะครับ นี้200ขนาดกลางนะครับขนาดใหญ่ทองแดงพิมพ์นิยมนี้ก็300นะครับ แล้วก็มีทองแดงพัดยศ100นะครับ ก็มีทองแดงพัดยศ300นะครับ ก็มีพิมพ์นิยมสามกษัตริย์600นะครับ โอ้สามกษัตริย์นี้สวยนะครับ600นี่ แล้วก็มีพิมพ์นิยมกระไหล ทองลงยานี้600นะครับ นี่ก็เป็นราคาวัตถุมงคล ในปัจจุบัน ของวัดท่ากระบือหลวงพ่อรุ่งนะครับ รูปแบบเหรียญก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นเหรียญเหมือนเหรียญ ย้อนยุคพิมพ์นิยมนะครับ นี่เป็นทรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ไม่ได้ราคาสูงมากนะครับ จะมีหลักพันก็ ที่เป็นเนื้อเงินนะครับนอกนั้นก็200 300 100นะครับ ผมว่าน่ามาเช่าบูชาเหมือนกันนะครับ มาเช่าบูชาตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆด้านในก็มีอีกนะ ด้านในก็มี วัตถุมงคลแต่มันจะเหมือนกันน่ะ เดี๋ยวเราไปกราบ รูปเหมือนท่าน ด้านโน้นก็มีครับด้านโน้น วัดท่ากระบือนี่กว้างนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น รูปหล่อเหมือนนะครับองค์ใหญ่นะครับนี่ก็จะมีวัตถุมงคลอยู่ตรงนี้นะครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนก็ตรงนี้ บริเวณวัดก็จะอยู่ด้านนี้ ถ้าวันหยุดเยอะนะครับคน ตรงนี้จอดเต็มเลยรถ แต่นี่ผมมาเป็นวันธรรมดา ก็เลยดูบางตาหน่อย นี่ก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมี รูปหล่อเหมือนหลวงพ่อรุ่งเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็วัตถุมงคลเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นรูป หล่อเหมือนหลวงพ่อรุ่งนะครับ นี่วัตถุมงคลนะครับ นี่ก็จะเป็นวัตถุมงคลเหมือนกัน แต่ผมดูแล้วจะเหมือนกันนะครับ เหมือนกัน นี้ยันนี้สวยมากเลย เดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่า
ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านก็มาเบิกนายกอย่างนี้ ใช่ไหม เอาเข้าตู้ไปเราลงบัญชีก็จบแล้วไง ตอนพี่ยาอยู่ก็จะเอาเขาให้เขาเนี่ยเพื่ออะไร
นี่เป็น รุ่นยกช่อฟ้านะครับ
ผมยังสงสัย
รุ่นยกช่อฟ้า
ผู้ใหญ่บ้านเขาใช้เงินเขาอยู่อ่ะพี่ยาใช้ป่ะไม่ได้ใช้อ่ะ อย่างนั้นส่งอะไรผมส่งผู้ใหญ่บ้านหมดอ่ะ ยังไงจะได้เข้ากองทุนที่จะใช้ตลอดไง เห็นไหมครับ
นี้ผืนละ100นะครับ ผืนละ100แล้วก็มี สติกเกอร์นี้20 บาท เลี่ยมกรอบนี้300นะครับ รูปถ่ายก็100นะครับ ผ้ายันพร้อมกรอบนี้300นะครับ ส่วนวัตถุมงคลอื่นๆก็คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันผมก็เลยไม่ได้พาดู
ใช่พยายามแย่ง ก็ใช่เลยผมก็
ก็จะมีขนาดบูชา9 นิ้วนี่ 9,000 นะครับ
ผมก็รู้แต่เราไม่อยากพูดเอง
9,000 แล้วก็มี
ว่าต้องให้
แบบนั้นที่นั่งนะครับที่นั่งนี่ 16,000 นะครับ
เพราะวีวางก่อนมากเองใช่ไหม
วัตถุมงคลจะเหมือนด้านนอกนะครับเพื่อนๆผมก็เลย ไม่ได้ดูทั้งหมดเพราะมันเหมือนกัน จะมีเฉพาะรูปหล่อเท่านั้นที่ ด้านนอกไม่มีนะครับ ส่วนเหรียญก็เหมือนกัน วัดท่ากระบือก็จะอยู่ติด แม่น้ำนะครับนี่ เราก็มาให้อาหารปลาได้นะครับ ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะมีตลาดนะครับ ตลาด ชาวบ้านก็เอา ของ มาขายนะครับแต่วันนี้ไม่มีนะครับตลาดมีเหมือนกันแต่น้อยนะครับ เมื่อกี้ก็ซื้อลูกชิ้นมากินอยู่ ก็มาพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ
แม่งไปหาซื้ออะไรกินเนี่ย
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามมารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ